สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ คลิปทัชคลิป <laughs> ชาวธาตุดินพฤษภกันย์ มังกรนะคะ ประจำเดือนมีนาคมนะคะสองห้าหกเจ็ด อ้าวมาดูกันเลย มาดูกันเลย สถานะแรกสถานะคนโสดก่อนเลยนะคะ สถานะคนโสดนะคะ ขอดูสถานการณ์ความรักปัจจุบันของคุณเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Wheel of Fortune นั่นเองนะคะ ทุกอย่างมันกำลังเปลี่ยนไป มันจะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีด้วยนะคะ พลังงานของไพ่บ่งบอกงั้นเลย เพราะว่าเนี่ยมันคือเครื่องจักรวงล้อที่หมุนเปลี่ยน เปลี่ยนเวลาที่มันแบบจากคนโสดจะกลายเป็นคนไม่โสดแล้วอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ สถานการณ์ปัจจุบันของคุณ มีใครคนหนึ่งที่เขารู้สึกดีกับคุณ แต่ไม่มีไม่มีทีท่าแสดงออก เขาเป็นคนเย็นชานะคะ คือเขาไม่รู้ว่าเขาจะรับผิดชอบความรู้สึก ของคนที่จะคบคนใหม่ได้ยังไง เขาก็เลยไม่มีทีท่าที่แสดงออกอะไร แต่เขาชอบคุณนะ รู้สึกดีกับคุณ คนนี้อาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อน หรือคนนี้อาจจะเป็นคนในที่ทำงาน หรือเป็นคนที่รู้จักมาอีกทอดๆหนึ่ง แต่เอาเป็นว่าเป็นคนที่ชอบคุณนั่นแหละค่ะ แต่เขาออกออกแนวค่อนข้างจะเย็นชา ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยจาอะไรเท่าไหร่นะคะ มีแนวโน้มจะเป็นผู้จัดการ เป็นหัวหน้าฝ่าย เป็นคนที่อยู่ในละแวกทำงานที่เดียวกับคุณนะคะ แต่มีตำแหน่งที่สูงกว่า อืมแล้วยังไงต่อ Ace of Swords โอเค แต่ในบางคนบางท่านนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ แต่ในบางคนบางท่านต้องบอกว่าจงระวัง เพราะความสัมพันธ์นี้มีเกณฑ์ที่ว่าเขาคนนี้ยังคาราคาซังกับคนรักเก่าของเขาอยู่นะคะ ยังคาราคาซังกับคนรักเก่าของเขาอยู่ ยังวนเวียนกับคนรักเก่าของเขาอยู่ หรือความสัมพันธ์นี้จะเป็นรักซ้อนได้ ไปเช็คดูให้ดีๆ กับคนคนนี้นะคะ ที่คุณอ่ะมีเซนส์ มีเซนส์ คุณมีเซนส์ คุณรู้เองว่าเฮ้ย คนคนนี้น่าจะมีคนอื่นเข้ามา ประมาณนั้นนะคะ อืม คนคนนี้น่าจะมีอีกคนหนึ่ง อ่า อืม อ่า แต่ไพ่เดอะซันออกมาว่า คุณเองยังฉลาดพอที่คิดจะเลือกคนเข้ามาในชีวิตนะคะ ยังไม่เลือกใครสุ่มสี่สุ่มห้าเข้ามาในชีวิตนะคะ ไพ่เดอะซัน แต่คุณมีคนชอบ มีคนที่รู้สึกดีอยู่ในใจอยู่เหมือนกันนะคะ อืม ถ้ากรณีนี้ถามถึงเรื่องคนรักเก่าแล้วก็ต้องบอกว่าคนรักเก่าเขาคิดถึงคุณอยากกลับมาหาคุณ แต่เขามีคนอื่นอยู่ เขาเคลียร์ตัวเองไม่ได้นะคะ อืมบางท่านคุยกับชาวราศีกันลัคนากัน อืม เอาเป็นว่าความสัมพันธ์ของคุณนั้น ในช่วงนี้ ในช่วงนี้ก็คือคุณจะนิ่งๆ เงียบๆ เหมือนอยู่คนเดียว แล้วสบายใจนะคะ กับที่ผ่านมา อ่า มาทีนี้ในดูในเดือนมีนาคมกันบ้างค่ะ สัปดาห์แรกของเดือนมีนาคม ความรักความสัมพันธ์ของคนโสดจะเป็นยังไง Six of Pentacles คนที่คุณแอบชอบ คนที่คุณแอบปลื้ม คนที่คุณเล็งเอาไว้ เขาจะเริ่มมาปลูกต้นรักกับคุณ อาจจะมีการชวนไปนู่นไปนี่ หรืออาจจะมีการพูดคุยกับคุณมากขึ้น อีกในหนึ่ง ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร จะมีคนทักคุณมาทางโซเชียลมีเดีย อยู่ๆก็มาคุยกัน เป็นสัปดาห์แรกของเดือนที่คุณไม่เหงา แต่จะเป็นสัปดาห์ที่เหมือนกับทุกๆคนที่เข้ามาคุยกับคุณ จะอยู่ในลักษณะของการที่เป็นเพื่อนกันไปก่อน ยังไม่มีใครที่พิเศษมากสักทีเดียว หรือน่าสนใจขนาดนั้นนะคะ อืม สัปดาห์ที่สองของชาวธาตุดินคนโสดค่ะ The Empress อุ้ยสัปดาห์นี้คุณค่อนข้างที่จะฮอต ฮอตมากๆ ในสัปดาห์ที่สองมีแนวโน้มว่าเพื่อนคุณหรือคนใกล้ชิดคุณญาติพี่น้องคุณหรือใครชวนคุณไปขอพรจากเทพขอความรักนะเนี่ย มีโอกาสบางคนได้ไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ ขอพรอะไรอย่างนี้ด้วยนะอะแต่เป็นว่าสัปดาห์ที่สองของเดือนมีนาคมนี้ คุณจะฮอตมากนะคะ จะมีคนเข้ามาคุยมากกว่าเดิมนะคะ Six of Swords แต่ตัวคุณกลับปิดกั้นตัวเองนะ คุณกลับแบบเลือกตอบแค่บางคน เลือกคุยแค่บางคนเท่านั้นนะคะ เพราะคุณกลัวเจ็บ คุณกลัวการเสียใจนะคะ อืม สัปดาห์ที่สามในความสัมพันธ์เป็นยังไงต่อ Queen of Pentacles เป็นสัปดาห์ที่คุณเริ่มเลือกใครคนหนึ่งได้ คนคนนี้เริ่มอยู่ในจิตใจของคุณ อาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรเหมือนกันนะคะ อืม คนคนนี้คือเขามีแสดง เอ่อ เขาแสดงความเป็น gentleman หรือแสดงอะไรบางอย่าง เพศไหนก็ตาม แอล จี บี ที คิว พลัส นะคะ หมายถึงว่าเขาแสดงความเป็นแบบ gentleman หรือความรับผิดชอบอะไรบางอย่างต่อคุณนะ แล้วเขาก็จริงใจ แล้วเขาก็ซื่อสัตย์พูดความจริงอ่ะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกประทับใจคนคนนี้ อืม อ่ะ ความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนี้จะเริ่มตกลงกันในสัปดาห์ที่สามว่า โอเค เราลองคุยกันนะคะ ในสัปดาห์ที่สาม ชาวธาตุดินคนโสดจะมี จะมีคนคุยนะคะ จะมีคนคุย จะมีคนคุย คนคนนี้เป็นใครคะ หมอดูได้ ดูจากไหนได้ เป็นคนที่คุณชอบนั่นแหละค่ะ เป็นคนที่คุณรู้สึกดีด้วย จะมีการได้พูดคุยกันว่าลองคุยกันดู สัปดาห์สุดท้ายในความสัมพันธ์นี้ค่ะ Ace of Pentacles โอเค การปลูกต้นรักของความสัมพันธ์มันก็จะค่อยๆเป็นค่อยไปนะคะ ไพ่แปดเหรียญ มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆคุยกันไปทีละนิดทีละนิด คุยกันอย่างมีเหตุมีผล เป็นตัวของตัวเอง ค่อยๆเปิดเผยตัวเองออกมาทีละนิดนะคะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป อย่างที่บอกแหละเมื่อกี้เห็นไหมล่ะ ไพ่ขึ้นมาว่า Wheel of Fortune ใบแรก จำได้ไหมคะ ใน ในต้นคลิป คุณจะไม่โสดแล้ว คุณจะอยู่ในสถานะไม่ สถานะไม่ชัดเจน สถานะมีมีคนคุยแล้วนะคะ ในเดือนนี้ นะไพ่ใบสุดท้ายค่ะ Seven of Swords แต่ ในบางคนบางท่านต้องระวัง ถ้าความสัมพันธ์นั้นไม่จริงใจ ในสัปดาห์ที่สี่ คุณจะเห็นธาตุแท้ของเขาทันที ถ้าถ้าความสัมพันธ์นั้นไม่จริงใจในที่นี้คือเป็นรักซ้อน เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องแล้วก็อย่าไปยุ่งนะคะ มันมีแนวโน้มว่าสัปดาห์ที่สี่จะมีการจับได้ มีเกณฑ์จับได้ มีเกณฑ์เสียใจ เพราะไปรู้ทีหลังว่าโดนว่ามันเป็นความสัมพันธ์รักซ้อนขึ้นไพ่เจ็ดดาบเตือน แต่ถ้าในบางคนบางคู่ส่วนใหญ่ก็คือ คุณควรให้ความสัมพันธ์นี้มันค่อยๆเป็นค่อยไปไปก่อน ศึกษาดูใจกันไปก่อน แต่คุณไม่โสดแล้วแน่ๆ ก็คือมีคนคุยแล้วนั่นแหละ นะคะ มีคนคุยแล้ว นะ มีคนคุยแล้วนะคะ โอเค อ่ะ ปะ นะคะ ขอดูความรู้สึกพิเศษหนึ่งใบของคุณที่คุณกำลังจะคบด้วยในเดือนนี้ เขาคิดยังไงกับคุณ The Devil โอ้โห บางท่านคุยชาวราศีมังกรลัคนามังกร เขาหลงไหลได้ปลื้มคุณมาก ไพ่ The Devil หลงไหลคุณมาก มี passion กับคุณมาก แต่ The Devil The Devil ก็ต้องระวังว่าบางคนเขามาด้วยเรื่องเซ็กส์นะ ต้องระวังนะคะ แต่เอาเป็นว่าเขารักหลงคุณมาก เขาชอบคุณมาก เขารู้สึกดีกับคุณมาก Knight of Swords เนี่ยไพ่ขึ้นมาเตือนระวัง ในบางคนบางท่านหมอกลัวจังเลย ต้องระมัดระวังความสัมพันธ์รักซ้อน ที่จะเข้ามา ระวังมากๆนะคะ ระวังไว้นะ ระวังไว้ในบางคนบางท่านนะคะ อืม ไพ่แนะนำไปแล้วว่าค่อยเป็นค่อยไปดีกว่า นะ แต่คุณจะไม่โสดแล้วแหละ มี มีคนเข้ามาคุย มีคนอยากคบกับคุณแน่นอนนะคะ อืม ประมาณนี้ค่ะ คนโสด ชาวธาตุดิน พฤษภกันย์มังกรค่ะ สถานะไม่ชัดเจน ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร สถานการณ์ปัจจุบันของคุณเป็นยังไงคะ ไพ่ The Chariot ใบแรกขึ้นมาเลย ไพ่ The Chariot บางท่านคุยกับชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎ อืม ชีวิตคุณช่วงนี้พัวพันกับคนมีเจ้าของ พัวพันกับคนที่ไม่ชัดเจน พัวพันกับคนที่ ไม่รู้กันแน่ว่าเขาคิดอะไรกับเรา มาอ่อยๆเราเอาไว้ นะคะ มาทำเป็นจีบเชิงๆ แต่ไม่จีบจริง ขออีกใบหนึ่ง Two of Swords เห็นไหม เป็นไพ่ของความไม่แน่นอน คุณเจอแต่ความรักที่ไม่แน่นอนณปัจจุบันเนี้ย อืม แล้วความรู้สึกของคุณเป็นยังไง King of Wands เออ มันเหมือนเพลงนี้เลยอะ ยังคงตามหาอะไรนะ และปฏิเสธอะไรสักอย่างจำไม่จำชื่อเพลงไม่ได้ขอโทษทีคุณ เอาเป็นว่าคุณยังคงไม่เข็ดกับเรื่องความรักนะคะ เอาง่ายๆว่าคุณมีกำลังใจที่ดีมากกว่า ใช้คำนี้ก็ไม่ได้ คุณมีกำลังใจที่ดีมากกว่านะคะ ไม่ผิดกับเราการที่เราไม่เข็ดถูกไหม ความรักเป็นสิ่งสวยงาม แต่อยู่ที่ว่าเราจะเอาความรักมาทำอะไรกับชีวิตและให้มันดีขึ้นมากกว่า นะคะ คุณยังเปิดใจ เปิดใจ แล้วคุณก็ป้องกันตัวเองได้ เซฟตัวเองได้จากคนหลอกลวง อืม ทีนี้มาดูกันต่อ มีใครอยากจะถามถึงคุณหรือพูดกับคุณไหม คนรักเก่าเขาอยากคุยกับคุณมากเลยค่ะ คนรักเก่าเขาอยากคุยกับคุณมากค่ะ ชาวธาตุดิน นะ สถานะไม่ชัดเจน มีคนรักเก่าที่เขาอยากคุยกับคุณมาก นะคะ อืม อ่ะ แต่เดี๋ยวมาดูความรักปัจจุบันของคุณดีกว่า นะคะ ความรักปัจจุบันของคุณเป็นยังไง มันยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนทั้งนั้นกับคนคนนี้ ในความสัมพันธ์นี้ มันยังไม่มีอะไรที่ดูชัดเจนเลย นะคะ ดูยังไม่จริงใจ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่มาดู มีแนวโน้มที่ว่าคุณอาจจะคุยกับคนมากกว่าหนึ่งคน ในกรณีบางท่านบางคนนะ อืม แต่เป็นว่ามันก็ไม่มีอะไรที่ชัดเจน นะคะ อืม ในความสัมพันธ์นี้ มา ทีนี้มาดูความรู้สึกของคนที่คุณคุยด้วยหน่อย เขาคิดยังไงกับคุณคะ The Sun เขาชอบคุณมากนะ เขารู้สึกดีกับคุณมากๆจริงๆ นะคะ บางท่านคุยชาวราศีตุลลัคนาตุล แต่หมอทำไมมีเซนส์ มีทรายว่า มีคนหนึ่งอ่ะชอบคุณมาก แต่คนหนึ่งอ่ะยังไม่แน่ใจ แต่คนที่ชอบคุณมาก คุณรู้สึกเฉยๆ นิ่งๆไป แต่คนที่คุณสนใจอะสิ เขายังไม่แน่ใจ ไพ่ Justice คือเขารอเวลาให้มันเป็นขั้นเป็นตอน ไพ่ The Hermit คนคนนี้เขารู้สึก อยากอยู่กับคุณ เมื่อตอนที่เขาเหงาอ่ะ คนที่คุณชอบแล้วกัน เอาประมาณนี้ คนที่คุณรู้สึกอยากพัฒนากับเขาอ่ะ อืม ถ้าถามถึงความรู้สึกของคนที่คุณอยากพัฒนากับเขา แล้วก็ เขายังไม่อยากพัฒนาคุณ เพราะเขายังรู้สึกว่าเขา ยังไม่ต้องการใครจริงจังขนาดนั้น เขาต้องการคุณเฉพาะแค่เวลาเขาเหงา นะคะ อืม ตัวคุณคิดยังไงกับเขาบ้างคะ ขอดูหน่อย The High Priestess เขาคนนี้อยู่ในสัญชาตญาณของคุณเลยล่ะค่ะ คุณรู้สึกดีกับเขา รู้สึกว่าถูกใจ รู้สึกว่ามันเข้ากัน รู้สึกว่ามันโอเค มัน take care กัน นิสัยใจคออะไรมันคล้ายๆกัน ความรู้สึกอะไรต่างๆ มัน มันเข้ากันได้ นะคะ คุณรู้สึกไงกับเขาอีก Ace of Cups คุณรักเขาแล้วคุณชอบเขามากจริงๆนะเนี่ย ไพ่หนึ่งถ้วย คุณชอบเขามากจริงๆ คุณรู้สึกพิเศษกับคนคนนี้มากจริง คุณรู้สึกว่าไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะก็เข้าใจ ในความรู้สึกซึ่งกันและกัน นะคะ อืม Six of Pentacles แล้วดูแล้วเนี่ย คุณจะพยายามทำในทุกทักทุกทางที่ทำได้ เพื่อที่จะพิชิตใจคนคนนี้มาด้วยนะคะ อืม มาเข้าเรื่อง สัปดาห์แรกของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงบ้าง Ace of Cups เป็นช่วงเวลาที่จะไม่ค่อยได้คุยกัน ช่วงเวลาห่างๆกัน แต่ก็ยังมีความรู้สึกดีต่อกัน คุยกันบ้าง แต่คุยกันน้อยลง แล้วเขาก็เงียบไปบ้าง คุณเองก็ไม่กล้าคุยบ้าง ดูติดๆขัดๆ ดูนิ่งๆ ลอยๆไปนะคะ เออ แล้วคุณก็จะไปรู้ด้วยว่า อ๋อ มีคนเข้ามาสนใจในตัวเขาเพิ่ม ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวคุณจะต้องมีคู่แข่ง อยู่ในความสัมพันธ์นี้ คุณจะต้องแข่งขันกับการที่จะต้องคุยกับคนนี้เพื่อให้ชนะใจเขา นะคะอืมสัปดาห์ที่สองในความสัมพันธ์จะเป็นยังไง Queen of Wands บุคคลตัวละครใหม่ จะเปิดเผยตัวขึ้นมา ว่าเขาคนนี้สนิทกับคนที่คุณคุยอยู่นะคะ มีสนิทสนมกัน เขาถูกคอกัน เขาทำงานด้วยกัน เขารู้จักกันนะคะ คนคนนี้จะเข้ามาเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ของคุณ นะคะอืมแต่ไพ่ก็บอกว่าคุณก็เป็นคนที่รักตัวเองเป็น คุณคุณทำตัวเองให้ดี คุณรักตัวเองอ่ะ คุณปรับปรุงตัวเองอะไรอย่างเงี้ย คุณไม่ได้สน กับอีกฝั่งนึงว่าเขาจะมีใครเข้ามาสนใจ คุณพร้อมที่จะไฟนะ คุณขาสู้นะคุณก็นักสู้นะเนี่ย นะคะอืมโอ้ยยังไม่วาย มีคนอายุน้อยกว่าเขาพยายามเข้ามาเกาะแกะคนคนนี้อีกด้วยค่ะ อ่า พยายามเข้ามาเกาะแกะคนคนนี้ด้วย นะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ มีคนนึงเข้ามาพยายามเกาะแกะคนคนนี้ด้วย นะคะ อืม แต่คุณมองว่า ไม่ใช่คู่แข่งของคุณอ่ะ อีกคนนึงมากกว่าที่เป็นคู่แข่งของคุณที่เขาอายุพอๆกับคุณนะคะ โอ้ เรื่องราวเนาะ อ่ะ สัปดาห์ที่สามค่ะ อืม สัปดาห์ความสัปดาห์ที่สามความสัมพันธ์ของคุณกับเขาค่อนข้างที่จะเหมือนหลุดมือได้ง่ายมาก คุยกันบ้าง ไม่คุยกันบ้างนะคะ Ten of Wands เห็นไหมอ่ะ มันไปมันไปไม่ถึงฝั่งสักที มันค่อนข้างยาก คุณเองต้องแบกรับความรู้สึกของตัวเองอยู่เงียบๆ เขาเองจะไม่ได้พูดไม่ได้มีแสดงปฏิกิริยาหรือมี reaction อะไรสักเท่าไหร่ ในสัปดาห์นี้นะคะ อืม อืม แต่ก็หนีกันไม่พ้น หนีกันไม่พ้น คือเขาก็อยากคุยกับคุณอยู่ ยังมีการทักมาพูดคุยมาอยู่เรื่อยๆ แต่คุณอาจจะไปเห็นว่ามีใครๆหลายๆคน คนที่พยายามเข้าหาเขาพยายามแท็ก เพราะว่าเขาเขากับคนนั้นเนี่ยอยู่ด้วยกันบ่อยมากขึ้น นะคะ อืม สัปดาห์สุดท้ายในความสัมพันธ์จะได้ขยับสถานะไหม โอเค สัปดาห์สุดท้ายคุณจะได้เจอกับเขา มีการไปเดทไปกินข้าวกัน ถ้าบางคนคบกับชาวต่างชาติหรือคนอยู่ไกล ก็มีเกณฑ์ที่เขาจะเริ่มใส่ใจและสนใจคุณมากขึ้น กับหันกลับมาสนใจใส่ใจคุณมากขึ้น เพราะว่าอะไรดวงชะตาของคนชาวราชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร สัปดาห์สุดท้ายแฟนแฟนเก่าคุณจะกลับมา เหมือนเขาเองอ่ะ เขาคนนี้ก็เหมือนมีเซนส์ว่าจะมีคนมาแย่งคุณไป เขาเลยกลับมาทำดีกับคุณ โอ้ นี่เหมือนสงครามอะไรกันนี่ <laughs> นะคะ ใบสุดท้ายค่ะ Queen of Cup คุณจะเป็นเจ้าหญิงในสัปดาห์สุดท้าย เป็นเจ้าชายในสัปดาห์สุดท้าย เป็นเหมือนฝ่ายเลือกอ่ะ เขาไม่รู้นะว่าคนรักเก่าของคุณกลับมา แต่ว่าเขารู้แค่ว่าเขาต้อง take care คุณอ่ะ เขาก็กลับมาคุยกับคุณ มาถามหาคุณว่าคุณเป็นยังไงอะไรยังไงบ้าง แต่ถามว่าโอกาสของการขยับสถานะมีไหม ยังไม่มีเกณฑ์นะคะ อืม แต่ความสัมพันธ์มันจะ happy ประมาณสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนะคะ อืม ขอดู message ที่เขาอยากบอกคุณหนึ่งใบค่ะ The Hierophant เขาจะเป็นคนดีและพูดความจริงกับคุณทุกอย่าง อืม เขาบอกอย่างนี้เลย Hierophant นะคะ แต่ว่ามันต้องอยู่ในหลักการและเหตุผลของเขานะ <laughs> นะคะ message ที่คุณอยากบอกเขาหนึ่งใบ The Magician ฉันพยายามทำทุกทางเพื่อให้พิชิตใจคุณมา โอ้โห ประมาณนั้นเลยไพ่ The Magician อ่ะ แล้วดูหน้าไพ่สิคะ ของไพ่สำรับนี้นะคะ โอ้ อ่า โอเค ดูคำแนะนำให้คุณหนึ่งใบดีกว่าค่ะ สถานะกับสถานะไม่ชัดเจน King of Swords Knight of Swords คุณยังคงต้องต่อสู้หรือฝ่าฟันกับ เหล่าบรรดาคนที่มาชอบเขาอีกเยอะอยู่เหมือนกัน ไพ่ก็บอกว่าอย่าประมาทแล้วก็พยายามอยู่บนพื้นฐานของการรักตัวเองเป็นที่ตั้งนะจ๊ะ โอเค อ่ะ ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรกับสถานะไม่ชัดเจนค่ะ คนมีคู่ค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร สถานการณ์ปัจจุบันเป็นยังไงบ้าง Three of Cups happy นะคะ มีความสุขดี ใครที่ยังไม่แต่งงาน เป็นแฟนกันมีเกณฑ์ที่จะพูดถูกพูดคุยเรื่องมั่นหมายแต่งงานนะคะ อ่า มีโอกาสนะคะ มีโอกาสเขาพาคุณไปเจอผู้ใหญ่ เจอคนที่สนิท เจอคนที่รักอะไรอย่างนี้เลย สามถ้วยนะคะ มีเกณฑ์ทำอะไรต่างๆร่วมกันนะคะ happy ดี อ่ะ ต่อไปค่ะ เอ่อ สัปดาห์แรกในความสัมพันธ์ค่ะ ของคนมีคู่ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร Seven of Cups มีเรื่องให้ต้องให้คิดให้ปวดหัวมากมายเยอะแยะ ก็ระมัดระวังเรื่องทะเลาะกันเรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะ แต่ก็ยังมีความรู้สึกดีๆต่อกันไม่ถึงบาดหมางอะไรรุนแรงกันมากนะคะ เพราะยังไงก็หนีกันไม่พ้นไพ่ Six of Swords นะคะ ลิ้นกับฟันนั่นแหละธรรมดาในเรื่องของความรัก สัปดาห์ที่สองในความสัมพันธ์ Two of Cups คุณจะรักกันมาก จะมีปัญหาอะไรก็จะเข้าใจกัน มีการไปเดทกัน มีการทำอะไรร่วมกันอย่างมีความสุข happy อะในสัปดาห์ที่สอง สัปดาห์ที่สามในความสัมพันธ์ค่ะ Four of Wands มีการท่องเที่ยว มีดินเนอร์ มีการไปพูดคุย มีการท่องเที่ยว มีการแบบไปท่องเที่ยว มีการพูดจากันแบบน่ารักน่ารัก แล้วก็ happy เลยบอกเลยนะคะ ทำกิจการทำอะไรร่วมกันก็ไปในทิศทางที่ดีเข้าอกเข้าใจกัน สัปดาห์สุดท้าย สัปดาห์ที่สี่ค่ะ Six of Cups อะ ทุกอย่างเป็นไปตามแผนทุกอย่างเลย วางโครงการ วางชีวิต วางอนาคต วางแผนแต่งงาน อะไรต่างๆ มันจะไปทิศทางที่ดีและ happy มากๆนะคะ อืม คนรักของคุณเขาคิดยังไงกับคุณคะ ไพ่ The Emperor เขาบอกว่าเขาจะเป็นผู้นำให้ดีที่สุด และมุ่งมั่นทำให้ดีที่สุด บางท่านคุยชาวราศีเมษและลัคนาเมษ ตัวคุณอยากบอกอะไรกับเขา คุณเองก็จะเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุด สวยที่สุด ปรับปรุงตัวเองให้ดูหล่อดูเท่ ดูเป็นคนดีที่เป็นคนแบบ คุณจะคิดจะทำตัวเองให้ดูดีอะ ดูดีภายนอกเพื่อให้เขาแบบพอใจและภูมิใจประมาณนี้นะคะ อืม อ่ะ <coughs> ก็ประมาณนี้เลยนะคะ สำหรับคนมีคู่ชาวธาตุดิน พฤษภกันย์มังกร ประจำเดือนมีนาคมค่ะ